สวัสดียามเช้าค่ะ ท่านผู้ชมขา กัลยาณมิตรขา เช้าๆแบบนี้ขอให้ทุกท่าน รับแต่สิ่งดีๆ ข่าวดีๆนะคะ รับความสดชื่นในยามเช้าทุกวัน รับข่าวดีทุกๆวันนะคะ ให้โชคดีทุกๆวัน ท่านผู้ชมขา สังคมเราเดี๋ยวนี้จะเป็นสังคมที่แคบหรือว่าสังคมที่กว้าง จะพบปัญหาในหน้าข่าวเรื่อง ฆาตกรรมกันนะคะ มีเหตุเพียงนิดเดียวก็ฆ่ากันตาย มีเหตุมากก็ฆ่ากันตาย ตัดสินกันง่ายด้วยความตาย ท่านผู้ฟังคะเราเป็นมนุษย์ด้วยกัน ต้องดูแลชีวิตของตัวเองนะคะ อย่าเผลอไผลไว้ใจใคร แม้แต่เพื่อนฝูงนะคะ ที่เคยกินข้าวชามเดียวกัน หรือเคยกินน้ำแก้วเดียวกัน เพื่อนฝูงที่เคยยืมเงินกัน ขึ้นชื่อยุคนี้สมัยนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ อะไรอะไรก็ มันเปลี่ยนได้ ความคิดเปลี่ยนได้แบบที่ตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียว กลายเป็นฆ่าเพื่อนเพื่อชิงทรัพย์นะคะ ความเมตตาปราณีของคนยุคนี้นั้น แทบจะหายาก มีแต่ความเหี้ยมโหด มีแต่อวดความเหี้ยม มีแต่อวดความอำมหิต เป็นสิ่งที่ ผิดมากมายเลยทีเดียวนะคะ คนเรา น่าจะสะสมความดี หนึ่งชีวิตก็มีค่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือแมลงนะคะ หนึ่งชีวิตก็มีความหมาย ผู้ที่เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เขาให้มีโอกาสสร้างความดี หากผู้หนึ่งผู้ใดไม่สร้างความดี ก็เสียชาติเกิด เสียเวลาที่มาเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะ อย่าไว้ใจคนที่ใกล้ชิด ศัตรูอยู่ใต้รักแร้ มันเป็นอสรพิษได้ทุกเมื่อ เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ทุกๆวันนี้ตามโรงพัก ทุกๆวันนี้คดีความมีแต่คดีฆ่ากันนะคะ ฆ่ากันเหมือนผักเหมือนปลา ทรมานจิตใจกัน แกล้งกัน ขอไม่ให้ก็ฆ่าเขา ให้เขาแล้วเขาก็ไม่เคยเห็นบุญคุณ ดังนั้นเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย เชื่อว่าทั่วโลกเลยก็ว่าได้ จงดูแลตัวเองให้ดีๆ อย่าให้ใครทำร้ายจิตใจ อย่าให้ใครทำร้ายร่างกายนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองแบบอยู่ดีมีสุข ไม่ต้องร่ำรวยอะไรมากมาย ขอให้จิตสงบ ขอให้จิตร่มเย็น สุขภาพจิตดี สมองไม่หดไม่พิการ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภขนาดใหญ่ทีเดียว ไม่ต้องไปแย่งชิงทรัพย์ของใคร ไม่ต้องไปฆ่าใคร ไม่ต้องเข้าวงการที่เรียกว่าเล่นการพนัน ไม่ต้องไปเข้าวงการมิจฉาชีพ ไม่ต้องเสแสร้งหลอกหาข้อมือข้อมูลคนอื่น เพื่อเตรียมฉ้อโกงเขา ความคิดเหล่านั้นเป็นความคิดที่ผิดอย่างที่สุด เลิกคิดว่าไม่กลัวคุก ไม่กลัวตาราง เลิกคิดนะคะ ตารางก็มีไว้ขังคนชั่วนะคะ ไม่ได้ขังหมานะคะ คนเราทำแกล้งโง่บ้างเพื่อที่จะได้เห็นสันดานคน อุปนิสัยของคนนะคะ แก่แล้วเมื่อวัยห้าสิบกว่า หรือไปจนถึงวัยแปดสิบ เราต้องเตรียมตัวแล้วล่ะค่ะ เตรียมตัวอย่างไร เตรียมตัว รู้ว่าจะวางชีวิตในแต่ละวันอย่างไร อย่าไปแสเรื่องคนอื่นนะคะ อย่าไปเซาะเรื่องคนอื่นนะคะ หาทำในสิ่งที่ให้หัวใจของเรานั้นมีความปิติยินดีในสิ่งที่เรียกว่าดีแล้วถูกแล้วนะคะ อย่าไปทิ่มแทงใคร อย่าไปด่าโคตรพ่อโคตรแม่ของใคร ถ้าคุณดีแล้ว คุณก็ดูแลตัวเองนะคะ การฟาดฟันกัน การฟาดฟันกัน การด่ากันกลางอากาศ หรือด่ากัน <laughs> ในโลกใดก็แล้วแต่ นั่นหมายความว่า ลักษณะก็จะคาย เขาเรียกว่าคายจริตตัวเองออกมา จนหมดสิ้น เสียดายความเป็นคน เสียดายชื่อเสียง เสียดายเวลา เสียดายเน็ต ที่จะต้องไปเปิดพบเปิดเจออัปมงคลนะคะ เช้านี้ก็ตั้งใจว่าจะพูดเรื่องผ่อนคลาย แต่มันก็มีเรื่องหนักๆเข้ามาบ้างนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวันตามหน้าข่าวนะคะ สรรหาคนดี สรรหาคบคนดีนะคะ อย่าเชื่อใครง่ายๆ อย่าตามกระแสใครง่ายๆ มีสติให้กับตัวเองนะคะ ฟังอะไรก็ให้ยิ้มไว้ ฟังอะไรก็อมยิ้มไว้ แล้ว ก็เพ่งพิจารณาคิดว่าเชื่อได้ประมาณไหน ควรยกย่องได้ประมาณไหนนะคะ หน้าหนาวแล้วดอกไม้ก็เริ่มบาน เมืองหนาวก็มีดอกไม้เมืองหนาว เมืองที่ไม่ค่อยหนาว จังหวัดที่ไม่ค่อยหนาว ถ้าปลูกดอกไม้ก็มีดอกไม้ให้ดูเช่นกันนะคะ เช้าขึ้นมาเจ้าของคลิปก็ดูแลตัวเองตามสิ่งที่ชอบน้ำชากาแฟ หลังจากทำคลิปแล้วก็จะไปใส่ปุ๋ยกับต้นไม้ที่เรามีที่เราดูแล มีใบไม้ร่วงเราก็กวาดใบไม้ร่วงนะคะ จิตสงบได้ในสิ่งที่เราทำ จิตเรามีความสุขได้ในสิ่งที่เราเลือกหา โดยไม่สร้างความเดือดร้อนใคร ไม่เป็นศัตรูกับใคร ไม่เป็นศัตรูกับใคร นั่นแหละค่ะ ความสุขที่สงบนะคะ ไปฟาดไปฟันอวดเก่งอวดฉลาดก็แค่นั้นล่ะค่ะ ตายเหมือนกันหมดล่ะค่ะ ตายเหมือนกันหมดไม่ว่าแพ้หรือชนะ ไปทางเดียวกันหมดค่ะ คือทิ้งสังขารค่ะ เจ็ดนาทีเป็นเวลาพอเหมาะพอควรไม่รบกวนท่านผู้ฟังมากมายเดี๋ยวจะเบื่อ ดอกไม้หน้าปกวันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบที่ปลูกข้างบ้านนะคะ ท่านผู้ชมคะ เก็บมาหอม เก็บมาดม ฝีมือการปลูกก็ปลูกเอง รดน้ำเองนะคะ แต่งกิ่งเอง มีอย่างใดก็ชมอย่างนั้น ไม่มีสิ่งที่วิเศษเลิศเลออะไรที่จะมาโอ้อวด เจ้าของคลิปไม่มีค่ะ มีแต่เตือนสติให้คนเป็นคนดี ปราบคนชั่วให้ได้แน่นอน เมื่อคนชั่วมีมากก็ขยันจับขยันปราบ ไปยัดคุกหรือประหารชีวิตให้วอดวาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมคะ ให้ท่านผู้รับฟังมีความสุขมากมายแบบบรรยายไม่ถูก มีความสุขที่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุข อย่าจน อย่าเจ็บ อย่าป่วย มีความสุขแน่นอนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ